นี่นะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ตามนัดนะพี่ฟ้าก็จะเป็นในส่วนของโค้งสุดท้ายนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นบอกว่าปล่อยตัวเลขไปแล้วฝันดีฝันเน้นอีกนะพี่เป็นยังไงครับที่มาที่ไป
อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อันนี้พี่ฟ้านะคะ คือว่า พ่อปู่แกมาฝันย้ำให้เราไง
ครับ
อ่าฝันตัวเลขตัวเดิมน่ะอันแรกบางคน เอฟ ซี บางคนไม่รู้นะว่าเลขไอ้แปดศูนย์เจ็ดน่ะมาอย่างไง อันนี้พี่ฟ้าฝัน
ครับ
ว่าพ่อปู่แกมาเขียนใส่มือให้พี่ฟ้า ตัวแดงๆเลย
อืม
แล้วพอหลังจากที่พี่ฟ้าลงคลิปไป
ครับ
พี่ฟ้าก็ไปฝันอีกว่ามีคนน่ะเอาของฝันน่ะกล่องใหญ่ๆมาให้พี่ฟ้าเลยนะ และบนฝากล่องน่ะเขาเขียนตัวเลขตัวแดงๆตัวใหญ่ๆเลย
อืม
แปดศูนย์เจ็ด
จำใส่กับตัวเลขที่ปู่เขียนที่มือด้วยนะ
ใช่เลขตัวเดิมเลย
เดี๋ยวย้อนความฝันนิดนึงที่พี่ฟ้าฝันแรกๆอ่า
ใช่ อันแรกคือว่า คลิปแรกเลยใช่ไหมพี่ฟ้าฝันว่า พี่ฟ้าไปเก็บเห็ด
ครับ
เก็บเห็ดที่ตีนเขา และนี่พอเก็บไปเห็ดนะเยอะมากๆและนี่พี่ฟ้าก็ หันขึ้นไปดูบนยอดเขาไง พญานาคอ่ะท่านเลื้อยลงมาจากข้างบน เลื้อยลงมาแบบตะไคร้ตอนแรกพี่ฟ้าก็ไม่เห็นเลยว่าเหมือนแบบเป็นตัวอะไรสักอย่างแต่พอมาใกล้แล้วมันเป็นพญานาคไง เออแล้วทีนี้พี่ฟ้าก็ พอตอนพี่ฟ้าจะกลับน่ะพ่อปู่แกบอกว่าแกมาด้วย หนูหนู ปู่ไปด้วยเด้อแกว่างี้แกก็ขึ้นท้ายรถมาเลย ทะเบียนรถพี่ฟ้าน่ะสามศูนย์หนึ่งศูนย์ เน้นกันให้ดีนะสามศูนย์ออกแล้วนะคะ เหลือแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์ และที่จุดธูปไหว้วันนั้นน่ะ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ใช่หวยออกวันนี้นี่ด้วยนะ แล้วอ้าวต่อ <laughs> ลืม พ่อปู่แกขึ้นมาด้วยพอแกมาถึงศาลน้องหงและแกคายไอ้ลูกแก้วอ่ะ
ครับ ครับ
ให้สามลูก เออพอคายให้พี่ฟ้าปุ๊บ พี่ฟ้าก็เอาไปลอยน้ำ
อ่า
เขาให้แกให้เอาไปใส่ในสระน้องหง
ครับ
เออแล้วพอ พอพี่ฟ้าวางปุ๊บเนี่ยมันพองใหญ่เป็นลูกบอลใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
เออลูกเบ้อเร่อเลยสามลูกนะ และในลูกฟุตบอลน่ะมันมีเลขตัวเลขขึ้นตัวใหญ่ๆแดงๆเลย เก้าศูนย์สี่ ที่แกให้มานะ
ครับ
แล้วก็มาต่อที่พ่อปู่แกเขียนใส่มือให้นะฝันฝันอันนี้ฝันสองฝันสองเนี่ยแกเขียนใส่มือให้แปดศูนย์เจ็ดอันนี้คลิปสอง
อืม ใช่ครับที่มานะครับ
อ่าใช่แล้วก็มาอธิว่าเก้าศูนย์หนึ่งมายังไงอันนั้นรถยางรั่วฝันเป็นจริงไงฝันว่ายางรั่วเช้ามันรั่วจริงๆรั่วเออเอ เอฟ ซี ถามอยู่ว่าเลขอันนี้ยางไหนที่รั่วคือยางหลัง
หลังหลัง
ระวังเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากันให้ดี
ครับอ๋อ
เออที่ว่าเขามาย้ำฝันนะเนาะแปดศูนย์เจ็ดอะนั่นแหละที่พ่อปู่เขียนให้แล้วเขามาย้ำอีก
ที่ว่าโค้งสุดท้ายนี่เนาะครับ
ใช่พี่ฟ้าก็สรุปให้โค้งสุดท้ายแต่
ชอบจริงๆรักตัวไหนครับ
รักอยู่นะ พี่ฟ้าและรักไอ้ที่ว่าเพื่อนฝันอ่ะฝันมาโกงกับเราไงฝันว่าฝันเกี่ยวกับรถเรา
อ๋อ ครับ
เราก็ว่าเขาจะมาทะเบียนรถเราหรือเปล่าสามศูนย์มันออกแล้วแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์มันยังไม่ออกตรงกับรอสิบเลยนะพี่ฟ้าก็คิดว่าเนาะ
ครับ ครับ
น่าจะเก้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้ทะเบียนรถนะ
สามศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์
อืมเขียนชื่อพี่ฟ้าด้วยครับพี่ฟ้านี่ลายเซ็นพี่ฟ้า
ลายเซ็นนี้ขายแพงวะเนี่ย
<laughs>
อ่าเวลา
โอ้ยมันไม่ติดอ่ะ
พี่กดผิดข้างวงแดงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดงๆครับท่านผู้ชม
นี่
เก้า
อืม
ศูนย์หนึ่ง
ใช่
เก้าศูนย์หนึ่งคือชอบเป็นพิเศษ
แล้วก็ อันนี้ไม่แน่นะโอ้ย
แล้วก็
อืมไม่เป็นไรครับนี่
นี่
ศูนย์หนึ่งศูนย์
นี่ครับอ่ะ
มันไม่แน่นะเพราะว่ามันยังไม่ออก
พี่ฟ้า ยกเลย
อืม
สามศูนย์มันออกไปแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชม นี่
อืม
อันนี้ชอบส่วนตัวเลย
อ่านี่ชอบส่วนตัว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะพี่ฟ้าเล่าให้ฟังเลยนี่เก้าศูนย์สี่มาจากไหน
เก้าศูนย์สี่
สับสน
พ่อปูพ่อปูให้ในลูกฟุตบอล
อ่าฮะ
นี่ลูกฟุตบอลสามลูก
นะ ใช่แปดศูนย์เจ็ดนี่พ่อปูมาเขียนใส่มือให้ตัวแดง
ครับ
อืม
ๆแล้วก็เก้าศูนย์
หนึ่ง
เก้าเออเก้าศูนย์หนึ่งทะรถทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ยางรั่ว
อืม
ครับ
ฝันเป็นจริงอันนี้
อืม
ครับ
รั่วจริงๆ
ฝัน รั่วจริงๆฝันแล้วก็รั่วเลย
<laughs> ฝันแล้วก็รั่วฝันตอนกลางคืนเช้ายางรั่วจริงๆ
อ่ายางรั่วนะคนไม่รั่ว
ไม่รั่ว <laughs> ยางหลังยางหลัง
อ่าครับยางหลัง
เดี๋ยวเอฟ ซี ถามยางไหนอีก
ยางยางไหนยางหลัง
ยางลัง
ยางหลังยางหลัง
หลังไปล่างหรือเปล่า
<laughs> หลังเอาไม่แน่เนอะ
<laughs> เออ อ่า
ใช่ครับ
เออของพันนี้เผื่อมันมาข้างล่างล่ะ
อ่าเนาะ
เที่ยวที่แล้วมันมาล่างแล้วนี่เออสามศูนย์สิข้างล่างเที่ยวที่แล้วเนาะ
สามศูนย์ที่แล้วสามศูนย์
เออ
แต่อันนี้พี่พี่ฟ้าให้เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
ใช่เก้าศูนย์หนึ่ง
แล้วสามศูนย์หนึ่งศูนย์นี่คือ
สามศูนย์คือทะเบียนรถพ่อปู่ท่านขึ้นมาด้วย
อ่า อ่า
อืม
เขาขอขึ้นมาด้วย
อืม
พอมาถึงนี่เขาก็ลงเข้าสระหนองหงส์เลย
อืมมาถึงมาถึงมันในความฝันคือคือจบ
มาที่นี่เลยในขวัญว่ารถมาจอดที่นี่แล้วก็แกก็ เลื้อยเข้าไปเลยลงน้ำไปเลย
อืม พี่ฟ้าก็ขับรถมาปกติแล้วก็มาจอดจอดเสร็จแล้วก็ลงท่านก็เลื้อยลงในในสระหนองหงส์นี่เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือความฝันของพี่ฟ้า
ความฝันความฝัน
นะครับก็ แล้วแต่คนนะคนเราก็แต่ต่างคนต่างความฝันฝันตรงเขาบอกว่าพี่ฟ้านี่ฝันตรงมากนะฝันแม่น
ใช่ <laughs>
ฝันแม่น
พี่ฟ้านี่ทำอาชีพอะไรเนาะ
เป็น
แม่บ้านเป็นแม่บ้าน
อ๋อเป็นแม่บ้านนะครับคนมีดวงมันก็อย่างนี้แหละทำอะไรก็ดวงดีนะครับขอบคุณพี่ฟ้าแล้วกันนะ
จ้ะ <laughs> อืม
ใช่
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
อ่
ับ
เอฟซี
า
ทุกคน
อ้าวไฟมาจากไหนอ่ะสวัสดีจ้ะ
นี่เอฟ ซี เอ นั่น แอดแอด
แฟนพันธุ์แท้
แอดตรงคนใหม่กับไทยเรียนรู้นี่แน่
ใครบอกคะอันนี้
ไม่แน่ละ
ศูนย์เจ็ด
ไปหาซื้อศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์
หนึ่ง
เก้าเออเก้าศูนย์หนึ่ง ทะรถทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ยางรั่ว
อืม
ครับ
ฝันเป็นจริงอันนี้
อืม
ครับ
รั่วจริงๆ
ฝัน รั่วจริงๆฝันแล้วก็รั่วเลย
<laughs> ฝันแล้วก็รั่วฝันตอนกลางคืนเช้ายางรั่วจริงๆ
อ่า อ่ายางรั่วนะคนไม่รั่ว
ไม่รั่ว <laughs> ยางหลังยางหลัง
<laughs> อ่าครับยางหลัง
เดี๋ยวเอฟ ซี ถามยางไหนอีก
ยางยางไหนยางหลัง
ยางลัง
ยางหลังยางหลัง
หลังไปล่างหรือเปล่า
<laughs> หลังเอาไม่แน่เนอะ
<laughs> เออ อ่า
ใช่ครับ
เออของพันนี้เผื่อมันมาข้างล่างล่ะ
อ่าเนาะ
เที่ยวที่แล้วมันมาล่างแล้วนี่เออสามศูนย์สิข้างล่างเที่ยวที่แล้วเนาะ
สามศูนย์ที่แล้วสามศูนย์
เออ
แต่อันนี้พี่พี่ฟ้าให้เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
ใช่เก้าศูนย์หนึ่ง
แล้วสามศูนย์หนึ่งศูนย์นี่คือ
สามศูนย์คือทะเบียนรถพ่อปู่ท่านขึ้นมาด้วย
อ่า อ่า
อืม
เขาขอขึ้นมาด้วย
อืม
พอมาถึงนี่เขาก็ลงเข้าสระหนองหงส์เลย
อืมมาถึงมาถึงมันในความฝันคือคือจบ
มาที่นี่เลยในขวัญว่ารถมาจอดที่นี่แล้วก็แกก็ เลื้อยเข้าไปเลยลงน้ำไปเลย
อืม พี่ฟ้าก็ขับรถมาปกติแล้วก็มาจอดจอดเสร็จแล้วก็ลงท่านก็เลื้อยลงในในสระหนองหงส์นี่เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือความฝันของพี่ฟ้า
ความฝันความฝัน
นะครับก็ แล้วแต่คนนะคนเราก็แต่ต่างคนต่างความฝันฝันตรงเขาบอกว่าพี่ฟ้านี่ฝันตรงมากนะฝันแม่น
ใช่ แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง
ฝันแม่น
ใครบอกคะอันนี้ อาจารย์
ไม่แน่ละ
ศูนย์เจ็ด
ไปหาซื้อศูนย์เจ็ดมันไม่ได้